พี่ เจอกันอีกแล้วนะคะในไลฟ์นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ Hello welcome ค่ะ Welcome from Thailand สวัสดีค่ะ ทักทายยามดึกนะคะ ทานทานข้าวมาอิ่มๆยังนอนไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีตลอดขอบคุณค่ะพี่เอกสงขลา สวัสดีค่ะ ฮัลโหล อู้ ต่างชาติเยอะนะ มิสเตอร์ดี ถ้าเป็นคนไทยพิมพ์ภาษาไทยนะ เดี๋ยวฝนไม่รู้นะ ถ้าเป็นต่างชาติ อังกฤษค่ะ <laughs> เดี๋ยวฝนงง บางทีพิมพ์ภาษาอังกฤษมาฝนก็จะพยายามพูดภาษาอังกฤษ ทั้งๆที่ฝนพูดไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ ชมบ่อยๆเลี่ยนนะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนนะคะ ไม่ชิน ไม่เหมือนฝนไม่เหมือนขายของในร้านอะขายของในร้านมันเป็นธรรมชาติมากเลยอะแต่พอขายในไลฟ์มันที่ติดตามคนสวยเนี่ยโหขอบคุณมากค่ะพี่ หนูพยายามเอาของในร้านมาไลฟ์ขายพี่ หนูไม่รู้ว่าขายได้ป่ะนะ หนูก็เขินเหมือนกันเนี่ยรู้ป่ะ feel เดียวเลย feel เดียวกับตอนขายไส้กรอกเลยรู้ป่ะเนี่ย feel เนี้ยแหละ ปกติอะเราไลฟ์ในโลกโซเชียลใช่ป่ะเราก็จะพูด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  มีนัยยะให้คนรู้ว่าเฮ้ยมีขาวบ้าง มีดำบ้างเข้าใจป่ะเน้นการพูดแต่การถือของเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ บอกตรงๆนะไอ้ feel ไอ้ feel เดิมกลับมาเว้ย คือการถือค้างทิ้งไว้อะแล้วมันไม่มีคน F อะคือมันอายมากเลยนะเว้ยจนมันรู้สึกว่ากูจะถือดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นะ จะลองพยายามดูนะคะ สวัสดีค่ะ สองร้อยกว่าคนอ่ะกระตุ้นกระตุ้นค่ะ กระตุ้นค่ะ เปิดโอกาสได้ชวนคุยได้หนึ่งเรื่องนะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะ เสียงสองจะได้ทำงาน พอเสียงสองทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมาค่ะ ถ้าอยู่ๆปุ๊บถือเลยมันไม่เหมาะ <laughs> ไม่ชิน การขายของแบบนี้เนี่ย มันไม่เหมือนกับตอนที่ฝนขายในร้าน ฝนบอกไว้เลยนะ ขายในร้านเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมาก ทุกอย่างบรรยากาศมันเอื้ออำนวยมาก คือของมันจะเห็นจากคนที่เดินผ่านไปผ่านมาจากข้างนอกร้านอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยง่ายนะคะ แต่ของที่ฝนกำลังจะถือนี่บอกตรงๆว่าโหแต่ถ้าจะให้ติดผนังมันก็คงเต็มอะนะคะ มันคือรูปมงคลค่ะพี่ เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ค่ะ